สวัสดีครับ อยู่กับผม SWD รายการ ซาวดะ Channel นะครับ อื้อหือ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมวันนี้ถึงได้เสียงหล่อขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า เวลาไม่ได้มาถึงแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Monster Hunter World Beta นะครับ อืม ต้องบอกเลยว่ารอคอยกันมานานนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีโอกาสเล่นแล้ว ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายด้วยนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนเข้ามานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เพื่อนผมนะครับ พ่อแม่นะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ เอ๊ะ ผู้ใหญ่นี่แบบคนในบ้านหมดเลย <laughs> ไม่มีผู้ใหญ่ที่เป็นสปอนเซอร์นี่หว่า โอ้โห ขอหน่อยก็ดีนะ โอเค ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาเอาใจคนดูในช่องผมนะครับ แล้วก็เพื่อนรักของผมนะครับ คุณสไปซ์ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดผมเล่นเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาดูแน่นอน งั้นไว้เจอกันนะคุณสไปซ์ เกมมอนฮันนี่บอกเลยว่าผมนี่ต้องบอกว่าช่ำชองก็ว่าได้นะครับ เล่นมาตั้งแต่สมัยภาคหนึ่งเลย เพย์สองนะครับ แล้วก็ภาคสองนะ มอนฮันสองนี่เป็นตำนานมากบอกเลยว่า ไม่ไม่มีตังค์ซื้อแผ่นครับเลยจำขึ้นใจเลย <laughs> โอ้ยพอเลิกเล่นได้แล้ว ชอบไร้สาระ โอเค ปรับส่งปรับเสียงกันก่อนนะครับ ก็ปรับไปงั้นแหละ ไม่รู้เรื่องหรอก โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นเกมเล่นเกมแล้วใส่แว่นนะ โอ้โห หล่อมาก ตัวเองนะไม่ใช่ตัวละครในเกม ผู้ชายแล้วกันครับ อืม ตัวแรกอะดีละ ใส่ชื่อนะครับ โอ้โห ใส่ชื่อ ซา วา อ้าว ผิด ซาวาดะ เรียบร้อย yes เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่ได้ใส่แว่น เพราะว่าอายุอานามเริ่มเยอะแล้วนะครับ มองไม่ค่อยเห็น <laughs> มองไม่ค่อยเห็น แมวมีเยอะมาก โอ้โห แมวนี่เป็นสิ่งคู่ใจในเกมมอนฮันเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าคอยช่วยในการแบกศพเราตอนตอนตาย เอาตัวนี้แล้วกัน ผมชอบตัวนี้ อ๋อ ต้องกด confirm ด้วย ผมก็มือใหม่นะครับ ถ้าเกิดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์ด่าใต้คลิปเลยนะครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็น อ่า โอ้โห ชื่อแมวนี่พูดยากมาก เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเพื่อนคู่ใจไงแมวอะ ชื่อนี้แล้วกันครับ ชื่อเพื่อนรักผม อ่า ชื่อสไปซ์แล้วกัน ต้องการเริ่มเกมเลยไหม โอเค โอ้โห เรียกได้ว่า ห่างหายไปนานกับการเล่นเกมแบบแนวนี้นะ ผมนี่รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ quest ที่ให้ทำนะครับ อ่า อันนี้ผมทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าไหนว่าเพิ่งเล่นทำไมถึงได้ เอ่อ เล่นไปทำไปแล้วทำ quest ได้ไง ต้องบอกว่าตะกี้นี้ก็อัดแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ เล่นไปแล้วแต่ว่า ลืมกดอัด <laughs> เอา quest สองแล้วกัน quest แรกช่างมัน มันง่ายไป คือเล่นจบแล้วเราโอ้โห มันมาก กำลังจะทำคลิปลืมกดอัด ตรงนี้มีเลือกตัวละครนะครับ ตัวละครก็ เป็นอาวุธนะครับ equipment อาวุธนี่ก็มีหลากหลายมาก โอ้โห แตกต่างกับตอนภาคแรกมาก <laughs> ภาคแรกนี่แบบอาวุธไม่เยอะเท่านี้ ดาบใหญ่ ดาบโล่ ดาบคู่ ดาบยาวครับ ดาบยาวสาวถึงไส้ก็ว่าได้ มันมีอาวุธที่เป็นธาตุด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีความหลากหลายเยอะมาก อันนี้คือขวานผสมกับดาบนะครับ อันนี้เป็น เป็นดาบ น่าเป็นดาบผสมขวานมั้ง ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้เหมือนลูกโม่ Slinger Pack ป่ะเนี่ย ปืนนะครับ เป็น gunblade Iron Gun Lance นะครับ อ๋อ เป็นหอกหอก โอ้โห อุปกรณ์เยอะมาก จริงๆนะ เยอะมาก โอ้โห Steel Assault อันนี้เป็นปืนนะครับ ผม ผมอยากลองอาวุธหนึ่งก็คือเป็น ดาบยาวครับ สายคาตานะ แต่ว่า แต่ว่าผมก็ยังติดใจก็คืออยากจะลองไอ้เจ้า ดาบคู่เหมือนกันว่ามันเจ๋งไม่เจ๋งยังไง เฮ้ย มันกดดูมูฟวี่ได้ครับ เฮ้ย โอ้โห สุดยอด อันนี้คือเข้าไปฟันฟันฟันนัวๆนะครับ แล้วก็ถอยออกมา มีบงมีบัฟได้ วิ่งหลบได้ โอ้ย เฟี้ยวอยู่นะ ลองอันนี้มั่ง สายดาบยาวนี่เน้นเน้นฟาดแล้วก็เน้นจิ้มนะ รู้สึกว่าเน้นจิ้ม โอ้เลือกกันนานแน่นอนอย่างนี้ แต่เอาเป็นว่าไหนๆผมก็มีสไตล์นะ ก็อยากเป็นซามูไร เอาเป็นว่า ดาบยาวแล้วกันครับ Great Sword เรียกได้ว่าแค่เลือกดาบนี้ก็ปาไปครึ่งวันแล้ว อันนี้เป็นอุปกรณ์ของน้องมงน้องแมวนะ จริงๆมันแต่งเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเอาเป็น เอาเป็นว่า basic แล้วกัน ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ ยังไงก็เป็น beta เนาะ โอ้โห มาแล้ว อื้อหือ เรียกได้ว่าดันแว่นหนึ่งที
これよりクエストを開始します。
นี่คือการรับ quest นะครับ
早速地図を確認してみましょう。
เปิดแผนที่ก่อนเลยนะจ๊ะ กดปุ่มนี้นะ นี่คือจุดที่เราอยู่
私たちの現在位置がこちら。
ต้องไปตามพื้นที่เป้าหมายนะ พี่ระบุไว้ อืมขึ้นมาแล้วครับเป็นสีแดง
まずはこちらの場所を目指し、痕跡を見つけましょょう。
อืม อย่างนี้นี่เอง
道に迷ったら地図を開いてくださいね。
โอ้โห มาดูภาพกันนะครับ ภาพนี่แบบว่า โอ้โห สวยสดงดงามอลังการงานสร้าง ต่างกับเมื่อสมัยเครื่อง เพย์ สอง และเมื่อภาคแรกมากๆ <laughs> ผ่านมาหลายปีแล้ว โอ้โห อย่างสวยครับ ให้ตาม เอ่อ หิ่งห้อยไปนะครับ หิ่งห้อยนี่เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น navigator นะครับ เหมือนไอ Dead Space นี่ก็จะเป็นแบบใช้มือชี้ไปเป็นเส้นๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบทำให้มันดูแบบกลมกลืนธรรมชาติอะ ดูสวยมากเลยบอกตรง โอ้นี่ครับ เป็น navigator ไกด์บอกทางไปเลยก็ว่าได้ ให้ไปต่อตามจุดนี้นะ ภาพสวยมากอะต้องบอกว่าผมนี่แฟนมอนฮันนะ ตั้งแต่สมัยภาคหนึ่งเลยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว <laughs> ตอนนี้นี่แบบ อื้อหือ ต้องบอกว่าผมเนี่ย ฝีมือนี่เหลือร้าย ไม่อยากจะเล่าประวัตินะ แต่ว่ามันว่างไงระหว่างนี้เดินก็ ผมเล่นมอนฮันหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าดาบโล่นี่แบบเชี่ยวชาญนะ เพราะว่าเป็นอาวุธเริ่มต้น <laughs> แล้วก็มีอาวุธเดียว เพราะว่าอย่างอื่นปลดไม่เป็น มันน่าคุยตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ต้องแต่ต้องบอกว่า แต่ต้องบอกว่าภาคสองนะครับ มอนฮันสอง ต้องเป็นตำนานของผมเลย เป็นตำนานที่แบบลืมไม่ลงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าภาคสองนะ ผมไปซื้อแผ่นครับ แผ่นหมดครับ ไม่มีให้ซื้อ ก็เลยไม่ได้เล่นอีกเลย <laughs> ก็เลยจำติดใจ <laughs> โอ้ จริงอันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ จริงมันสายตลกไปมันก็จะไม่ฮาวนะ เป็นเอาเป็นว่าเรามาจริงจังกันบ้างดีกว่าเนาะ คือแบบว่าอยากตลกบ้างไง เดี๋ยวมันจะโชว์หล่อเกินไปก็เดี๋ยวจะมีคนทักท้วงอีก เล่นกากไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ด่าเข้าไป <laughs> ด่าเข้าไปเลย อันนี้เหมือนกับว่าให้ตามรอยของเจ้าหิ่งห้อยไปเรื่อยนะ เพราะว่ามันเป็น navigator เรากำลังทำการเก็บพวกไงรอยเท้าสัตว์ต่างๆมาเป็นเบาะแสแบะสอไปตามหาเป้าหมาย อะไรอย่างงี้ เอ้ยลื่น โอ้โห มีสลงสไลด์ โคตรเท่ เอาเรื่องดะ โอ้โห สุดยอดอะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เหมือน เหมือนมัน มัน มันมองหน้าเรา มันดุร้ายเหรอ มัน มันเอาว่ะ เฮ้ย มีพวกรอบกัดว่ะ อย่ามาดูถูกกันนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีข่งมีขวิดกระถิกเลย โอ้โห คอมโบซ้อน มันเยอะ มันเยอะ หนึ่งหนึ่งไม่กลัว แต่อย่าลุมได้ปะล่ะ เฮ้ย ทำไมมันตีไม่โดนอ่ะ เอ้า ตัวนี้กลายเป็นพวกเราครับ มันกลายเป็นเพื่อนเราว่ะ เฮ้ย มันกลายเป็นเพื่อนเราได้ไง อยู่ดีๆก็แปรพัก มาเหรอ ฮะ มาแปรพงแปรพักได้ยังไง โอ้ล่วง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 เดี๋ยวล่วง เจอ combo ดาบสำนักชินเกตสึเข้าไป เก็บเนื้อก่อนหนึ่งที ฮะ ลูกๆมันปล่อยไปนะแต่ว่าโอ้ ไอ้ไปอ่ะไอ้ไปมันไปขี่ครับดูดิ ไอ้ไปไปขี่ไดโนเสาร์ถึงว่า อย่างนี้นี่เองเฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนกับมันกดอะไรได้ ให้ตามหารอยเท้าต่อไปนะ quest อยู่ด้านขวามันขึ้นบอกอยู่ ข้างหน้ามี monster บางอย่างอยู่นะครับ ตรงนี้เลย มันอยู่ข้างหน้าเรา ยังไม่ทราบประเภทว่าเป็นสัตว์ประเภทไหน ต้องลองไปดูกันก่อน ก่อนไปผมว่าเราควรจะ รับดาบให้พร้อมก่อน นะ เป็นไง ค่อนข้างเล่นยากนะครับไอ้เจ้าดาบดาบยาว Great Sword ตัวเนี้ยมันมันเป็นดาบที่ต้องตีแม่นหน่อยครับแล้วก็ช้าเอาเรื่องเลยแต่ว่า ได้ได้ระยะแล้วก็ความแม่นยำในการทิ่มหน่อยก็โอเคอยู่
スリンガーで発生する音を利用すれば、
ผมว่าหน้าไม้ Slinger นี้มันยิงไม่เข้าตัวนี้เป็นหินเนี่ย
モンスターの気を引くことができますよ。
อุ้ยมัน howling ใส่หูว่ะ ยังไม่มีดนตรีเล้าหรือขึ้นมาเลยเหรอ อุ้ย ดนตรีมาดนตรีมาดิ มา อือหือโอ้โหกระเด็นว่ะฟันไม่เข้าฟันไม่เข้า โอ้โหฟันไม่เข้าว่ะ มันปล่อยเมือกนะครับเป็นเมือกเมือกโคลน อุ้ยฟันไม่เข้าครับ อ่าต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 ามันโดนโคลนไม่ได้หรอกนะ ไปตีอันนี้ทำไมเนี่ยตีให้โดนๆหน่อยตีให้โดนๆหน่อยสวัสดาคุง สวัสดา อือหือหนักหน่วง เข้าไปในกองโคลน มันเกาะหนามากนะครับ มีเลือดบอกไหมไม่มีเนาะบอลฮันไม่มีอยู่แล้วกะเอาเอง กะเอาเองตามใจ อือ ค่อนข้างช้านะครับต้องตีให้แม่นๆหน่อยอย่ามั่วโอ้โหหูแตกหูแตก คอมโบนี้หูแตกก็มาว่ะ โอ้โห ไม่ไหวว่ะเอาเรื่องเลยครับ เก็บดาบก่อน โอ้ตีโดนห่างนะครับไม่ได้ damage เยอะเท่าไหร่สแลชอือหือ ไปสแลชมั่วซั่วไม่ได้จริง วิ่งเข้าไปแล้วก็กด อืมเออ เออเออ เหมือนเป็นเหมือนเป็นแต่ยังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยได้กดกินยาก่อนหนึ่งทีอ่ะจึ๊บจึ๊บขอกินยาหน่อยนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งห้าวล็อกเป้าผิดตัวครับมันไปล็อกตัวนู้นไม่ใช่จะล็อกไอ้ตัวบนหัวก่อน <laughs> จะล็อกตัวนี้ดนตรีเล้าหรือมากแต่คนเล่นยังไม่เป็นไงต้องบอกว่าอาวุธในเกมมอนฮัน combo มันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจว่าผมจะเล่นได้เป็นไม่เคยใช้อาวุธนี้โคตรแรงเลยแรงมากเอ้ยลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งถอดใจมันมึนนานมากโอ้โหกินยากินยาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวได้นอนแน่ครับได้หลับหลับลึกหลับหลับยาวแน่นอนล็อกเป้าหมายเอาไว้โจมตีโจมตีโอ้โหมันฟันไม่เข้าอ่ะมันฟันไม่ค่อยได้นะครับมันเกาะหนามากอ้าผมว่าเราเลือกอาวุธมาผิดแล้ว <laughs> เราเลือกอาวุธมาผิดแล้วฟันไปก่อนฟันไปก่อนฟันไปก่อนไอ้พวกไดโนเสาร์นี่ก็บังจอมากเปลี่ยน formation ก่อนนะครับเป็นดาบนี้ก่อนถือเบี่ยงเบี่ยงฝั่งเฮ้ยจิ้มตูดหลับเลยจิ้มตูดทีหลับจิ้มตูดแล้วหลับอืม combo combo หน่อย combo หน่อย combo หน่อย slash โอ้โหหูแตกผมว่าไปเล่นดาบโล่น่าจะรุ่งกว่า <laughs> ดาบโล่อาจจะรุ่งกว่าก็เป็นได้หูแตกอีกแล้วว่ะเฮ้ยมันหนีครับ
モンスターが移動を始めましたね。
ตอนนี้ monster กำลังเคลื่อนที่หนี
シルベムシを頼りに追いかけましょう。
ต้องตามไปนะคะแสดงว่าถ้าเกิดศัตรูหนีไปว่ามันกำลังบาดเจ็บครับมันจะหนีกลับไปที่รังเราต้องตามไปล่าที่รังนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ジャンプのクリックをうまく当てると大型モンスターに乗ることができますよ。
เฮ้ย what สุดยอดอลังการงานสร้างโหไม่ไม่คิดว่ามีอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยมันกำลังหนีครับตอนนี้ slash อืมต้องบอกมันทำ combo ต่อเนื่องไม่เป็นผมทำไม่เป็นไม่ใช่หรอกอืมโอ้โหงัดกันสวนสวนเหรอมันสวนมันสวนมันสวนหลบก่อนหลบก่อนมันจะขวิดนะครับไม่ได้หรอกมาตีมาตีอย่างนี้ไม่ได้หรอกตะกี้น้องแมวเราช่วยเพิ่มเลือดให้นะครับด้วยขวดยา อืม แล้วก็คอมโบหมุนด้วยฟันไม่โดนอีก ไม่โดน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 จ้าไม่โดนหลบก่อน หลบไม่ได้อีก ลืมกดล็อกเป้าตีไม่โดน ตีไปหนึ่งทีแล้วเบี่ยงสแลชตูด อือไม่โดนอีก กดเบิ้ลไปหน่อยนะต้องไม่กดเบิ้ลมากตัวนี้มัน
息の切れ味が落ちたようです。隙を見て小石を使いましょう。
อือทิ่มไปหนึ่งที ตีเข้าไหมอะตรงเนี้ยตีเข้าไหมเหมือนติดบางอย่าง เหมือนติดบางอย่าง หนีแล้วครับ ผมอุ้ยล้มล้มเริ่มล้มเริ่มล้มอย่างนี้ก็เสร็จเดี๋ยวมันล้มมาล้มอ่ะมันไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เหลือเวลาสิบนาทีนะครับต้องไล่ได้ต้องไล่ได้ สิบนาที หูแข็งอ่ะมันแข็งใส่ ติดอุ้ยติดเมือกติดเมือกไม่ หลบก่อนครับ นี่ครับก็ชนหินแล้ว ล้มไปแล้วครับตอนนี้ อือมันหัวแข็งมากตีไม่ได้ตรงนี้ อือ ติดแข็งหมดเลยว่ะ หรือว่ามันต้องใช้เทคนิคบางอย่างในการฆ่าปะ
モンスターが疲労しています。こっちが攻める番ですよ。
ตามไปก่อนนะครับตอนนี้ เขากำลังหนีไปเรื่อยตอนนี้เพราะว่าเขาบาดเจ็บหนักมาก เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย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  ปาปิก้องอ่ะฉลามว่ะ ตามไปก่อนนะครับตอนนี้ กำลังหนีไปพื้นที่ ป่าริมน้ำ กินยาหนึ่งทีก่อน กินยาแล้วตี
ここに茂みがありますね。
ทิ่มไปหนึ่งที
身を隠すことができますよ。
ทิ่มไปอีกหนึ่งที อยากรู้คอมโบอาวุธนี้มากถ้ารู้คอมโบนะ มีเจ็บมีเจ็บบอกเลย ถ้ารู้คอมโบนะไอ้หนู อืมไม่เข้าไม่เข้าสับไม่เข้า สับไม่เข้า สับไปก่อนดิเออ เออ มันตีปากไม่ได้ว่ะ
見てください。だいぶ弱ってきたようです。
ดูสิคะตอนนี้ monster บาดเจ็บหนักน่าดูเลย จัดไปดิโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ย ตัวเก่าไม่กลัวกลัวตัวใหม่ตอนเนี้ย
モンスター同士の争いを。
มาไงวะเนี่ย
この生態は利用できるかもしれません。ターゲット以外のモンスターです。
มันกำลังต่อสู้กัน
無理な狩りは禁物ですよ。
うまく隠れることができていますね。
เดี๋ยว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  ตอนนี้เรากำลังหลบอยู่นะครับ
このまま見失うのを待ちましょう。
เขาสู้กันเราหลบก่อน
この隙に体勢を立て直しましょう。モンスターが気づかないうちに
<laughs> คือ คือมากำลังตีกันอยู่
慎重に。
เข้าพุ่มไม้ได้ หนีแล้วหนีแล้วตามต่อตามต่อ วิ่งอะ <laughs> ถ้าวิ่งแบบโลกมากไม่ไหวแล้วแม่งตัวมันเริ่ม แต่ตัวนี้เจ็บหนักนะหางขาดแล้วอะ เราตัดหางมาแล้วนะครับเพื่อเอาไอเทม อสูรบึงโคลน เฮ้ย มันทำอะไรอะ จำศีลเหรอมันหลับ ไปปลุกมันขึ้นมา จากการหลับไหลก็อย่างนี้มีเรื่องแน่นอนอย่างนี้ เอา สะดุดโคลนล้มเฉยเลย เฮ้ยมันมันสู้ในโคลนไม่ได้จะอื้อหือ มันสู้ในโคลนไม่ได้ ผมว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องแล้ว ต้องตีให้ได้นะครับตีมัน เยี่ยมยอด ผมจะกดเก็บดาบก็กดผิดปุ่มเรื่อยเลย อืม โอ้โห เอื้อ นี่กูผิดอะไรเนี่ยไม่ทำอะไรผิดเลย ใจเย็นไว้ ต้องหาจุดอ่อนให้เจอครับ ตีที่ใต้คอไม่ได้เหรอ รอเขาโจมตีแล้ว ฟาดไปดินี่ไง อะไรวะ โดนอะไรล้มเนี่ยโดนโคลน ไม่ใช่โดนโคลนนะโดนแมลงแมลงต่อย ไปช่วยสู้หน่อยไปไม่ใช่เดินเล่น มันไปติดมันไปติดตรงนี้ มันไป มันไปติดโอ้โหมึง ยุงลายนะเป็นปัญหาของสังคมช่วยกันกำจัดยุงด้วยยุงเยอะเหลือเกินตีไม่ได้เนี่ยยุงมันเยอะไป เออ ไอตัวเดียวไม่กลัวแต่อย่าอย่าหลายตัว เฮ้ยลืมซ่อมดาบเลยเนี่ย ถอยก่อน ผมลืมซ่อมดาบ ตีเพลินลืมรับดาบเลยครับ โอเค โอเค ลืมตีดาบเอ้ยลืมรับดาบ ลืมจริงๆนะไม่ได้โกหกลืมจริงๆ เราก็ตีเพลินจนลืมรับถึงว่าทำไมมันตีไม่ค่อยได้เลย จากนี้แหละเสร็จแน่ ตีดินก่อนก่อนตีมันตีดินก่อน แล้วไอ้ปลาไหลมันจะมายุ่งทำไมเนี่ย คือจะสู้กับตัวนี้ไม่ได้สู้ปลาไหลเลยอีกห้าทีเวลาใกล้หมดแล้วใช้คุ้มวันนี้บอกเลยใช้คุ้ม ใช้คุ้มแน่นอน โอ้โห คือธรรมดาตัวเดียวก็ลำบาก ต้องมาอยู่ท่ามกลางศึกเหรอเนี่ย เออ Yeah I am the winner
クエストクリア、おめでとうございます。
เควสสำเร็จแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แหม ชีวิตคนเรามันเปื้อนโคลนจริงวะ ต้องบอกว่าตัวเดียวก็ลำบาก มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้รู้กันนะครับ ก็คือ อย่าลืมกดรับดาบนะครับ ว่าแล้วก็รับซะหนึ่งที เพราะว่าที่ผ่านมาผมลืมรับ เอ้ยยะ จบแล้วครับ Quest Complete แหม เล่นซะเหนื่อยเลยนะ ใช้เวลาไป สิบห้า นาทีนะครับในการล่า ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต้องบอกว่าอาวุธแต่ละอย่างนี่ใช้ยากไม่เหมือนกันจริงๆ
これはすごい。
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ออกวางจำหน่าย ยี่สิบหก มกราคมนี้ Pre-order now ได้นะ ไม่แล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ดีกว่า ตอนที่มันออก โอเค โอ้โห เรียกได้ว่ามันหยดเลยนะ ภาพนี่สวยมากตอนนี้ก็จบตัว beta แล้วกระเด็นมาที่หน้าหน้าเกมอะเนาะ เป็นไงบ้างครับ Monster Hunter World สนุกกันหรือเปล่า ผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เพราะว่าเข้าไปเล่นเนี่ยเป็นอาวุธที่ไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆ แล้วก็คอมโบแต่ละอย่างในเกมเนี่ยของแต่ละอาวุธมันจะแตกต่างกันไปนะ ผมเคยเล่นแต่ดาบโล่เมื่อสมัย เพย์ สอง <laughs> ตอนนี้ผ่านมานานคนละเรื่อง แต่ว่าต้องบอกว่าภาพสวยมากแล้วก็น่าเล่นจริงๆ ต้องขอบคุณนะครับ เอ่อ เพื่อนรักของผมเลยนะครับ เอ่อ โทนฮัฟเฟอร์นะครับที่ช่วยในการบริจาคมาให้นะครับ แหม ดูคนอื่นเขาเล่นเกมแล้วเราก็มานั่งพากย์กันเนี่ยสบายจริงไม่ต้องเล่นเอง <laughs> ว่าไปนั่น โอเค วันนี้ผมก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษแล้วกันเนาะ เอามาเอาใจคนดูแล้วก็เอามาให้เพื่อนเพื่อนรักผมแล้วคุณสไปได้ดูในโอกาสวันคริสต์มาสแบบนี้นะครับ วันคริสต์มาสอีฟวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนาะ ก็ถือโอกาสส่งคลิปนี้ไปเลย ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าอยากให้มีคนเข้ามาดูกันเยอะๆ จะได้มีสปอนเซอร์เขาที โอเค วันนี้รายการสวัสดิ์ชาแนลกับเกม Monster Hunter World ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในเกมอื่นหรือเกมนี้อีกถ้าเกิดอยากดูนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปละบิลิบิลิ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ